สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องเข้ามาอยู่ที่คอกฮ้อยวิครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บรรยากาศทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้องคอกฮ้อยวินะครับมื้อนี้ก็เป็นช่วงแรงๆแล้วนะครับกำลังสิเอางัวเข้าคอกมื้อนี้บาวาที่ก็ พาพี่พาน้องเข้ามาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผู้กลับบ้านช่างสงกรานต์ก็เดินทางปลอดภัยด้วยครับพี่น้องนะครับผมผู้กำลัง นะครับมาฮอดบ้านแล้วก็เฉลิมฉลองยังมีความสุขกับครอบครัวมีเวลานะครับผมกับมาหางัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ผมมาว่าที่มาเป็นสื่อกลางอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มคอกฮ้อยวิครับพี่น้องอยู่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายครับพี่จังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับมือเดียวครับผม
เอานะครับผม
<laughs> วันนี้ก็มีทุกอย่างครับผมมีทั้งซื้อสองได้สาม ซื้อสองรุ่นสามก็มีแม่ท้องแปดเดือนก็มีแม่สาวก็มีครับผมมีหลายอย่างอยู่ครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้
ครับผม ครับ เอา ครับผม
ก็มีความสุขทุกคนครับผมสำหรับ เอฟ ซี ครับผม
ครับผู้ใด
ครับผม
อยากหางัวดีราคาประหยัดกับคอกฮ้อยวิอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มด้วยพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้เลยครับการรับประกันกับหนึ่งเดือนครับผมทุกสิ่งอย่างรับประกันสากลครับผมส่งฟรีตลอดอีสานครับผม
ครับผมเอาฝากที่ยูหน่อยฮามี่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้นะครับเบิ้งคลิปแล้วอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับอยากมาเยี่ยมชมมาเบิ้งหอดคอกหอดทุ่งหน้านี่นะครับมาจากไหนกันครับผมบ้านใดก่อ
บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก่อครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หกครับ
ผม
เบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งครับเบอร์ไลน์ก็ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า สอง สี่ แปด หกครับ
ครับผมกับขันแอดทางเฟซก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมเฟซกับวินัยมรคบครับผม
ครับผมอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่แรกกันเนาะครับหาวิเนาะนะครับเบิ้งหัวสาวกันปะครับ
ครับผม แม่แม่ท้องนะครับแม่แม่ท้อง
เอาเบิ้งแม่ทองก่อนเลยเนาะ
ซื้อสองได้สามเลยครับผมประกันท้องครับผม
เอาแบบซื้อสองได้สามเนาะเดี๋ยวไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
ซื้อสองบัก ซื้อสองได้สามครับ
นะครับ อ่าซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องนะครับผมอ่าตัวลูกนี่เป็นลูกสาวของ
ประกันทองดีหกเดือนกว่าครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง บ่ครับ
ครับผมลูกสาวครับผม
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง กับแม่เด้อพี่น้องนะครับคู่นี้เป็นแบบซื้อสองได้สามครับพี่น้องนะครับผมเอา
แม่ทองเคหกแปดครับผม
แม่ทองหกแปดเนาะ
ครับผม
นะครับกาลิต เค เอฟ หกแปดใบหลอดครบตัวทองไหมครับแม่เพื่อนนี่
ตัวทองครับผมมีคลิปตัวทองครับผม
อ่าตัวทองเรียบร้อยเด้อพี่น้องซื้อสองได้สามครับพี่น้องคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับลูกกับประมาณอ่าแปดเดือนเนาะอ่า
ครับผมมีคลิปตัวทองไงครับผม แปดเดือนเก้าเดือนครับผม
อ่าแปดถึงเก้าเดือนประกันทองแม่จักเดือนกว่าครับ
ประกันทองแม่หกเดือนกว่าครับผม
อ่าประกันทองแม่หกเดือนกว่าๆครับพี่น้องคู่นี้
ความสูงประมาณ
นะครับ
ร้อยสามสิบแปดร้อยสี่ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบครับผม
อ่าอันนี้คือส่วนสูงแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
ลูกที่ใดค่าทองบัดนี้
ลูกที่สองค่าทองครับผม
สองเนาะตัวนี้เป็นลูกสาวตัวแรกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมเอา ซื้อสองได้สามสุดคุ้มครับพี่น้องคู่นี้เปิดหัวมาฮ้อยวิเอาของดีนะครับมาให้พี่น้องเขาได้ชมเลยครับพี่น้องเอามาฟังราคากันจักหน่อยในบาทนี้หลายเป็นไดคู่นี้
คุ้มเลยครับผม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
เจ็ดหมื่นกับอีก
คุ้มเลยครับผม
เจ็ดพันบาทสุดคุ้มเลยครับพี่น้อง
<laughs> แม่แม่มาถึงแม่มาถึงหาหมื่นแม่อายุประมาณหาหมื่นครับผม
ลูกสาวสาม ครับผมเอา
เจ็ดหมื่นเจ็ดแม่หาหมื่นกว่าลูกสองหมื่นกว่าเลยครับ
นะครับ ตัวลูกสาวเป็นลูกสามหนึ่งนะครับแม่ท้องหกแปด
เคเอฟสามนะครับผม
อ่าใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องคู่นี้นะครับราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
เจ็ดหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทราคาต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ลูกสาวก็สูงได้อยู่ประมาณร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบแล้วครับลูกสาว
เอานะครับผม
หนาลึกครับผม
ตำนี้มีจังหมองบ่ครับคู่นี้
ตำนี้บ่มีครับผม
อ่าบ่มีจังหมองเด้อครับพี่น้องอ่า
ครับผมรับประกันตำนี้ครับตัวนี้ครับ
แม่ก็ออกเป็นส่งงัวเขาบีครับพี่น้องงัวส่งงัวเขาบีนะครับ
ครับผม ให้ลูกเก่งครับผม
พอเอาครับพี่น้องคู่แบบนี้นะครับมาต่อรองเอาสำหรับผู้สนใจ
ครับผมต่อรองได้ครับผม
เอาต่อไปตัวไหนครับ
แม่นี่นะครับผมลูกช็อกโกแลตครับผม
อ่าลูกช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด เนาะ
ครับผม
นะครับอันนี้แม่ลูกนะครับพี่น้องอ่าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด เป็นคู่แม่ลูกนะครับแม่ร้อยอ่าสี่สิบเจ็ด
สี่หาครับผมส่วนสี่หาบวกครับผม
สี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับผม
ลูกแรกคือลูกสองแล้วครับบัดนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกครับพี่น้อง
ครับผมแม่ก็ติดสัตว์แล้วครับแต่ยังบ่ทันได้ทับครับผม
นะครับ เอานะครับผู้เอาไปกระทับเอารอบหนาได้พี่น้องลูกสาวก็อยู่ประมาณอ่า
สามเดือนครับผม
เจ๊เดือนครับลูกสาว
ประมาณสามเดือนครับผม
ประมาณสามเดือนครับพี่น้องคู่แม่ลูกสวยๆเลย ลูกสาวของช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด ด้วยครับพี่น้อง เอาสวยๆสำหรับผู้หาแม่ลูกนะครับ แม่ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ เอานะครับสำหรับผู้
แม่ลามลึกครับผม
ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด นะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมสำหรับผู้สนใจแม่ บอลในทับเนาะ
ยังบ่ทับครับแต่ว่า
เอาบ่
ก็มีติดสัตว์แหละครับผม
เอาครับพี่น้องเบิ้งลูกเพิ่นโตดีเด้อพี่น้องนะครับเบิ้งถึงเชื่องเลยลูกสาวสวยๆเลยพี่น้องลูกช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด เปิดเวลามาได้ครับคู่ที่สอง
เจ็ดหมื่นสองพันบาทครับผม
เจ็ดสิบสองต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับผม
เบิ้งลูกสาวเพิ่นสวยๆเลย
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
เบิ้งมัดกล้ามเนื้อท้ายนะครับผมเอามาดีเด้อพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก
ครับผมหนาลึกครับผม
เอาได้สดได้สวยนะครับเอาแม่มีเพียง
มีห้อยไปลำปีหน่อยนึงครับผมบ่หลายครับผม
แผลพันเป็นลำปีเนาะ นี่ครับ นิดเดียวครับพี่น้อง
ครับผมนิดเดียวก็หายแล้วครับผม
เป็นตุ่ม นะครับอันยะอื่นก็
บ่มีผลบ่มีผลครับผม
สมบูรณ์แบบดีทุกอย่างนมก็งามกำไลขาดำปลายสะดือดำนะครับเป็นงัวแดงโบดและทั้งคู่แม่กับลูกคู่นี้
ครับผม งามครับผม
เอาย่ำราคาเราเลยนะครับ
เบอร์ที่เจ็ดหมื่นสองพันบาทครับผมสำหรับสงกรานต์ปีนี้ครับผม
อ่าเจ็ดหมื่นสองต่อรองได้ได้ลูกตัวเมีย
สวยงามครับผม
อ่าสวยๆเลยพี่น้องเอาเบิ้งลูกตัวเมียเพิ่น น้ำล่างก็ดีนะพี่น้องเบิ้งเล่าล่างนะครับผมชีดล่างกระชับดีนะครับถือว่าเป็นเกรดแม่บอกเลย
สมบูรณ์แบบครับตัวนี้ครับสำหรับราคาเจ็ด
ตัวลูกเพิ่น
สำหรับราคาเจ็ดหมื่นสองพันบาทนี่สมบูรณ์แบบครับ
อ่าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้สนใจนะครับก็ทักทายมาได้
ครับผม ตัวนี้เป็นโคมที่สองนะครับผม
อ่าคู่ที่สองเนาะคู่ที่สอง
ครับผมโคมที่สองครับผมลำดับที่สองครับ
เอาตัวใดอีกครับผม
ลำดับที่สามครับผม
ลำดับที่สามเดี๋ยวไปเบื้องกันครับพี่น้องนะครับโอ้คู่นี้ไหมนะครับอยากให้เด็กซี่ได้เด็กซี่แต่พี่น้องไปเลี้ยงนะครับผม
เอาเลยครับเปิดให้เจ็ดสิบสองเลยครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้
เอาแม่กับลูกเลี้ยงงามๆแม่กระหางพัวลามลึกดีเอาคู่ที่สามครับพี่น้องอันนี้ก็ลูกแดงเข้มๆนะครับผมแม่ที่ก็ นะครับไผ่มักลูกสีเข้มๆแดงเม็ดมะขามตรงๆเลยเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ ลูกจะเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณเจ็ดเดือนได้ครับผม
อ่าลูกประมาณเจ็ดเดือนได้เนาะครับเนาะ
ครับผมแม่ก็ผสมมาได้ครับซื้อสองรุ่นสามครับผม
อ่าซื้อสองลุ้นสามเอาใบมาเบิ้งนะครับผม
คือติดกัน
นะครับเอา ลูกเป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกเป็นลูกช็อกโกแลตครับผม
อ่าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ
ครับผม แม่ก็ผสมไปประมาณสิบกว่ามือครับผม
แม่พระทับเอ่อแม่ทับเดอะล็อกไว้เลยนะครับพี่น้องอ่าเดอะล็อก
ครับผมสิบกว่ามือครับผมรุ่นพันรอบครับผม
อ่าผสมยี่สิบสองมีนาหกหกครับพี่น้องอันนี้ก็รอตรวจทองเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
สีแดงดีครับ ลูกตัวที่สามครับผมค่าทอง
สามเนาะขั้นติดทองอีกเป็นทองที่สี่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับบอครับติดทองอีกเป็นตัวที่สามครับผม
อันนี้ลูกตัวที่สองอยู่น้ำแม่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ้ง
ครับผมลูกตัวที่สองอยู่กับแม่นี่ครับผม
นะครับรอบๆตัวจังน้อยลูกสาวเพิ่นนะครับ เอา
แดงดีครับหมดครับไม่มองเตียวผม
เบิ้งรอบๆตัวครับพี่น้อง
ลูกสาวสวยครับผม
แม่ก็ร้อยสี่สิบเนาะส่วนสูงแม่
แม่อยู่ประมาณร้อยสี่สิบสองบวกครับผม
อ่าร้อยสี่สิบสองบวกนะครับ เอา นะครับซื้อสองไปรุ่นสาม
รุ่นสามเลยเลยครับผม
หลายไปไหนครับเปิดไว้บัดนี้คู่นี่
เปิดที่ หกหมื่นเก้าพันบาทเลยครับ
อ่าหกสิบเก้าเนาะ
หกสิบเก้าเลยครับคุ้มเลยครับ
อ่าหกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องเป็นคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องนะครับ
ลำดับที่สามครับผม
เอาคู่ที่สามนะครับ
ลำดับที่สามครับผม
ต่อไป อ่าคู่ที่สี่เนาะบัดนี้
ครับผม
คู่ที่สี่นะครับเอาเดี๋ยวเพิ่นไล่อ่าลูกไปหาแม่จังหน่อยกันครับพี่น้องนะครับโอ้แต่ละคู่เด็ดๆเลยครับพี่น้องคู่นี้ก็สีดีนะครับสีดีสีเข้มดี นะครับแม่ก็ล่ำยาวนะครับให้เบิ้ง ชัดเจนจังหน่อยเบิ้งหน้าเพิ่นออกบรามันนะครับเอาสื่อสองเอาไปรุ่นสามเอาแม่ทับเดอะล็อกให้เรียบร้อย
รุ่นสามเลยเลยครับผม
ลูกสาวช็อกโกแลตยู
ให้ลูกสาวสีดีครับครับผม
เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด สีเข้มเลยครับ
โอ้ยมองตีเลยครับผม
ต่อไปคู่ที่สี่เนาะ
ครับผมลำดับที่สี่ครับผม
ลำดับที่สี่อันนี้กับแม่แดงโบดลูกสาวเป็นลูกซุปเปอร์เอกบ่ครับ
ครับผม
ลูกซุปเปอร์เอกด้วยครับพี่น้องเอามีใบมีหลอดครบ นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าได้เนาะครับเนาะ
สี่ห้าบวกครับผม
เอานะครับผมลูกประมาณจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณเดือนกว่าๆครับผม
ได้เดือนกว่าๆเนาะ
ครับผม
นะครับผมลูกเดือนกว่าๆเอาไลฟ์ไปได้ครับผมคู่นี้
ลูกสวยงามครับผม เปิดที่ห้าหมื่นห้าพันบาทเลยครับ
ห้าสิบห้าลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้องห้าหมื่นห้าพันครับ
แม่ประกันความสูงที่ร้อยห้าสิบห้าบวกครับผม
นะครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ราม ร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผมลำดับที่สี่ครับผม
เอา หัวหางรามลึกดีครับพี่น้องเบิ้งงัวอยู่นี่เพิ่นผูกรามได้ทุกตัวด้วยพี่น้องบ่ได้เลี้ยงใส่หัวอาหาร
บ่มีหัวอาหารบ่มีห้ำครับผม
เอาไปปล่อยน้ำทงน้ำทาได้สบายหลายท่านว่าบ่อยากไปซื้องัวที่เป็นฟาร์มอัดหัวอาหารอยากได้แบบบ้านๆมาเลี้ยงนี่ครับพี่น้องเบิ้งครับน้อยๆก็กินยาเป็นแล้ว
น้อยๆก็กินยาเป็นครับบ่กินบ่ได้บ่กินบ่มีกิน
<laughs> เอาปล่อยน้ำทงน้ำทานะครับผม
อันดับที่ห้าครับผม
เอานะครับต่อไปลำดับที่ห้าเนาะ
แม่ท้องประมาณ จะเข้าเก้าเดือนครับผม
แม่ท้องแปดเดือนกว่าเนาะ
ครับผมประกันท้องครับผม
แม่ท้องแปดเดือนกว่าได้เข้าไปเบิ้งครับพี่น้องก็จะเป็นออก เครื่องอมดำแดงนะครับผม
ครับผมหนาลึกครับผม ท้องที่สองครับผม
ท้องที่สองบ่ครับแม่นี่
ครับผมท้องที่สองครับผม
นะครับตัวนี้เป็นงัวส่งเขาบีด้วยครับพี่น้อง นะครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับผม
เป็นเครื่องออกดำแดงครับพี่น้องเอาเบิ้งนะครับชีดล่างดีครับพี่น้องเบิ้งพ่อหอยวี
ครับผม ครับผมหนาลึกครับผม
นะครับชีดล่างงามนะครับบ่ย้อนจนเกินไปเป็นออกเป็นลูกผสมบลายมันนะครับผมตำนี้มีปลายหูฉีกเนาะ
แม่ครับผมมีใบหูฉีกน้อยๆครับผม
ปลายหูนะครับฝั่งขวามือเฮ้าฉีกนะครับ
เครื่องอมครับผม
เครื่องอมดำแดงนะครับท่องกับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ เจ้าเดอะคิง
ประมาณแปดเดือนกว่าครับผม
ลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าแปดเดือนเนาะ
ครับผมตรวจท้องพันแล้วครับ
ผสม นะครับตัวท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ
เพิ่งตรวจได้ครับเพิ่งตรวจแม่ลูกดินแล้วครับผม
เอาเพิ่งตรวจ
<laughs> ท้องลงแล้วลูกดินแล้ว
นะครับตัวนี้ประกันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลูกดินแล้วครับ
ลูกที่ไหนค่าทองครับนี่
ลูกที่สองครับผม
สองค่าทองครับพี่น้องนะครับหลายไปไหนครับเปิดไว้
ครับผม เปิดที่สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทด้วยครับพี่น้อง
เอาไปกินน่องเลยครับ
นะครับผมสี่สิบเก้า
หลังสงกรานต์ได้กินน่องเลยครับ
ท้องแปดเดือนกว่า ประกันส่วนสูงให้ร้อย
ร้อย สามสิบแปดบวกครับผม
ร้อยสามสิบแปดบวกเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ เอานะครับ
กินน่องหลังสงกรานต์เลยครับ
นี่ประกันท้องให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง อ่าง้อออกส่งเขาบี้ตำหนิมีเพียงอ่านะครับปลายหูฉีกด้านฟังทั้งที่ครับพี่น้อง
หนาลึกครับผม นี่ไปหูฉีกหน่อยนึงครับผมเขาบี้ครับผม
นะครับ เอา นะครับนี่ครับเห็นอยู่ปลายหูอยู่นะครับเนาะ
ครับผมลำดับที่ห้าครับผม
ชัดเจนแล้ว นะครับแต่ว่าเล็บดี
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
นะครับเล็บดีเบิร์ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เล็บดีเบิร์ดครับพี่น้องเอาต่อไปเป็น
แม่ทองประกันทองกันครับผม
แม่ท้องประกันท้องเนาะ
ครับผมประมาณสามเดือนกว่าครับผม
อ่าลำดับที่
ลำดับที่หกครับผม
อันนี้ท้องสามเดือนเนาะ
ครับผม
ประกันท้องให้
ประกันทองครับผม
ตัวนี้ท้องได้สามเดือน นะครับท้องกับสติงเล่
มีคลิปตัวทองครับผม
สองศูนย์หนึ่งนะครับผม ผสมสิบหาท่านว่าหกหาครับพี่น้อง
ครับผมลำดับที่หกนะครับ
อ่าฮอดร้อยสี่สิบบ่ครับส่วนสูง
ประมาณร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบครับผม
ครับผมท้องแรกบ่ครับนี่
ทองแรกครับผม
สาวท้องแรกครับพี่น้อง
แต่ว่าเจ้าของมันก็บอกร้อยสี่สิบสองแต่ว่าผมก็ว่าสีว่างร้อยสี่สิบนี่แหละครับร้อยสามสิบเก้านี่แหละครับ
อ่า อ่าประมาณร้อย
ครับสามสิบเก้าสี่สิบครับผม
สามเก้าสี่สิบเนาะครับเนาะ
ครับผม
แดงโบดด้วยครับพี่น้องแม่นี่
แดงโบดครับผม
ตรวจเศร้าไป
ใช่แล้วครับผม
เศร้าเรียบร้อย
มีคลิปตรวจทองให้ครับผม
มีคลิปตรวจทองให้หลายไปไหนครับแม่นี่
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สามสิบเก้าราคาต่อรองได้ทุกตัวด้วยพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
เรื่องเรื่องการขนส่งในห้อยวิส่งจังไดเรื่องการขนส่ง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานครับพี่น้องนะครับส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานนะครับ เอาไม่ต้องกังวลเรื่องการขนส่งนะครับขอให้
บ่อีสานกับฟรีกันล่ะครับบุรีรัมย์กับฟรีมาแล้ว
ตกลงราคากันเรียบร้อยห้อยวิว่าส่งให้หอดขอกแน่นอนนะครับเอาตัวใดต่อไปครับ
บ่ต้องเป็นห่วงการขนส่งครับผมตัวนี้ครับผมแม่ผสมครับผม
แม่สาวครับ เอาแม่สาวเพิ่งผสมเนาะ
ครับผมจะเข้ารอบสองแล้วครับผม
อาจจะเข้ารอบที่สองครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้ตัวนี้งามเลยพี่น้องนะครับหนาๆลึกๆเลยนอกถึงตั้งนะครับ
จะเข้ารอบสองแล้วครับผม
เอานะครับ
เพิ่นบอกไอ้ลูกสาวเอสเคไอ้ สองศูนย์ห้าบ่
เอ เค ห้าสองศูนย์
เอสเคเอสเคห้าสองศูนย์แต่ว่าวิใบมีหลอดครับผมบ่ได้มาเลยบ่จัก
เอานะครับ แต่ว่าทับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
เอาทับเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับสี่มีนาคมหกหกครับมื้อนี้ท้ายถ้ำก็อยู่ที่วันที่อ่าสิบเอ็ดนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าสิบเอ็ดเมษาครับพี่น้องแม่สาวก็ร้อยสามแปดสามเก้าเนาะแล้วนี่เนาะ
แม่นครับผมประมาณร้อยสามแปดสามเก้าครับผม
อ่าร้อยสามแปด เอานะครับโบดดีครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมเอานะครับเชื่องเชื่องเลยนะครับพี่น้อง
บนลึกครับผม เชื่องครับผมเชื่องครับผม
เบิ้งนะครับ กินยากลุ่มว่าเงยยังมือแรงไก่ที่เขาข้อกับธรรมดาครับพี่น้องงัว
ไหนลูก
นะครับผม นี่ครับเบิ้งหน้าตา
ยินดีดีลูก
อ่าหน้าเขาเพิ่นเป็นอ่าเขายังพ่อที่ขึ้นใหญ่ไปไหนครับพี่น้องยังเป็นงัวแม่สาวอยู่
ครับผม
นะครับ
ว่าประมาณสองปีได้นะครับผม
หลายไปไหนครับเปิดไว้แม่นี่
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
สี่สิบเก้าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับผม
เอาแม่สาวครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับ
สวยครับตัวนี้
เอาต่อไปเบิดไปครับ
สาวน้อยครับผม
แม่สาวน้อยเนาะ
ครับผม
นะครับเอาตัวไหนก่อนครับไฮวิ
ตัวนี้ครับผม
เอาแม่นี่นะครับเนาะเอาตัวนี้หัวโลนเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ครับผมเห็นเขาแล้วครับผม ประมาณแปดแปดเดือนได้ครับผม
อ่าแปดเดือนได้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่า วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้องนะครับทศพล นะครับทศพลไว้แสนหนึ่งหนึ่งหกเขตเขาเรียบร้อยส่วนสูงก็อยู่เล่าร้อย
อยู่ประมาณร้อยสามสิบได้ครับผม
อ่าเกือบเกือบแล้วร้อยสามสิบเนาะ
ครับผมร้อยยี่สิบเก้าสามสิบครับผม
เปิดไว้หลายไปไหนครับ
เปิดที่สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สามสิบห้าต่อรองได้ครับพี่น้อง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
เอางัวสาวแบบนี้ขันมากอะ
แขนขาดีครับผม
มีอีกหลายตัวเนาะนะครับยกคู่ไปก็ได้นะครับตัวต่อไปตัวไหนครับ
ครับผม
อันนี้ตัวหนึ่งเนาะ เอาเอาคู่ตัวนี้ก็ได้นะครับผมอ่าตัวนี้เอาคู่ก็ได้
ตัวนี้ครับผม เอาตัวนี้ก่อนครับผม
เอาตัวพุ่นมาครับ
ครับผมลำดับที่เก้าครับผม
ลำดับที่เก้าเนาะ
ครับผม
เอาแล้วผมขึ้นหมายเลขให้ด้วยครับพี่น้องอ่าผู้เบิ้งแล้วก็ อ่าโทรมาหาหอยวิก็เบิ้งตามหมายเลขเอานะครับเพราะว่า
ครับผมต้องตามหมายเลขเลยครับผม
เพิ่นก็เฮ็ดรายละเอียดไว้ตามหมายเลขนะครับก็เลยเอาต่อขอทายทำตามหมายเลขนะครับ
อัน ครับผม ครับผม
เอาต่อไปนะครับผมตัวนี้เป็นท้องว่าง
แม่แยกลูกครับผม
ท้องว่างเนาะแม่แยกลูกเนาะ
ครับผมท้องว่างครับผม
เอาสำหรับผู้หาแม่ท้องว่างแยกลูกเครื่องอมดำแดงนะครับแต่ได้
สูงนะครับประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับผม
โครงสร้างนะครับผมร้อยสี่สิบห้าบวก
รถเห็ดเขาด้วยครับ
นะครับตัวนี้ขุดเขาเนาะ
ครับผม
โอ้เบิ้งผัวหางลำลามเลยพี่น้องนะครับ เอาอันนี้ขุดเขาเรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
ลูกตัวที่ได้แยกไปแบบนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
ขั้นติดทองอีกเป็นลูกที่สองอันนี้
ครับผมเป็นทองว่างครับผม
อันนี้หอยวีเพิ่นแบ่งแยกลูกเพิ่นออกไปเรียบร้อยเหลือแต่แม่
ครับผม
หลายไปไหนครับเหลืออยู่ในแม่บัดนี้
สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สามสิบห้านะครับมาต่อรองเอาครับพี่น้องแม่ก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแต่ว่าเป็นเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องนะครับเบิ้งข้างไข่เพิ่นจังน้อย
บนอาจจะโดนครับผมจะก็ได้ผสมแล้วกำลังอ้วนขึ้น
นะครับ เอานะครับผม อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกรดราคานะครับผมแต่ต้องได้ทุกโตครับพี่น้องราคาเรานี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่พี่น้องเฮาน่าจะเอื้อมถึงแน่นอนนะครับผมเอาตัวสุดท้ายนะครับผม
ถึงทุกตัวครับผมตัวรองสุดท้ายครับผม
เอา เอาลองสุดท้ายป่ะครับ
รองสุดท้ายครับผมรองสุดท้าย
เอาลองสุดท้ายนะครับมาจัดโปรจักหน่อยนะครับแม่สาวน้อย
<laughs>
งวดอายุจักเดือนครับสาวน้อยตัวนี้
วันหกวันเจ็ดเดือนได้ครับผม
อ่าหกถึงเจ็ดเดือนได้นะครับผมหกถึงเจ็ดเดือน ก็ตำนี้ห้อยแผลเคยเป็น lumpy skin เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับแผลเคยเป็น lumpy skin เปิดร้านไปได้ครับแม่สาวน้อยตัวนี้
สองหมื่นห้าพันบาทครับผม
เอานะครับผม สองหมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้อง
ห้าพันบาทครับผม
อ่าสองหมื่นกับอีกห้าพันบาทได้ครับพี่น้องแม่สาวตัวนี้
ไม่เคยพอกล้องครับผมมันตื่นกล้อง
<laughs> บ่เป็นเสียกปันไดนะครับส่วนสูงกับร้อย
แต่ว่าเชือกอยู่ครับผม
ร้อยยี่สิบหกบวกเนาะ
ร้อยยี่สิบหกย่อยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับผม
เอานะครับตัวนี้ก็เป็นงัวแดงโบดครับพี่น้องเป็นเครื่องโบดสองหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
ครับผม สองหมื่นห้าพันบาทครับผม
สองหมื่นห้าพันบาทติดต่อมาได้ครับพี่น้องหมายเลขเท่าไหร่ก็ครับ
หมายเลขสิบครับผม
หมายเลขสิบเนาะ
สองหมื่นห้าพันบาทครับผม
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวเท่าตัวสุดท้ายครับพี่น้อง นะครับ
ตัวสุดท้ายครับผม
อ่าเท่าแม่แยกลูกประกันทองได้ไปแม่นั่น
ยังไม่ให้ตรวจท้องครับแต่ว่าผ่านรอบสองรอบละติยังไม่ตรวจท้องครับผม
เอาทับ ทับไปสองรอบแล้วเนาะ
ครับผมผ่านสองรอบยังไม่ตรวจท้องครับผม
เอาตัวนี้ อ่าสำหรับผู้งบประมาณบ่หลายแต่อยากได้อ่างัวเอาไปสิติดทองแล้วล่ะผมว่าเบิ้งพันสองรอบ
เริ่มอ้วนแล้วครับ
อาจารย์โทรมาคุยกับหอยวีเอาตัวนี้แม่แยกลูกนะครับผมให้ลูกแดงดีแม่นี่ผมจำได้ว่าลูกเพิ่น
ลูกสวยงามครับลูกขายห้าหมื่นกว่าบาทครับผมลูก
เอาลูกสาวเพิ่นนี่ขายไปหาหมื่นกว่าบาทหอยวีว่าแต่ว่าลูกเพิ่นโตก้อนเถอะพี่น้องจำได้นะครับผมตัวนั้นลูกแดงเข้มแป๊ดเลยลูกอ่าพอได้ก็คือเสียก้อน
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งเนาะนะครับผม
ครับผมตอนนี้น่าจะใส่ของ ช็อกโกแลตหรือตัวใดไว้นี่แหละครับจำไม่ได้ใบมันอยู่ในเฮือน
เอานะครับผมตัวนี้ทับเรียบร้อยนะครับเป็นลูกใดในท้องครับ
ลูกที่สองครับผม
สองค่าท้องเนาะ
ครับผม
แม่นี่ก็อยู่ราวๆร้อยสามสิบห้าได้ครับส่วนสูงสามสิบถึงร้อยสามสิบห้า
ให้ลูกมารับประกันเก่งแท้
นะครับผมอาจจะจำได้นะครับผมผมก็จำได้ลูกสาวเพิ่นตัวนี้ผมได้ท่วงอยู่ว่าแม่เท่าคือให้ลูกเข้มนะครับลูกเข้มแดงเป็นบักขามเลยหายไปหาหมื่นกว่าบาทเนาะ
สีแดงโบดครับผม ครับผม
เอานะครับใครมักสนใจเอาเปิดโปรให้พี่น้องรับสงกรานต์จังหน่อยนะเปิดไปไลฟ์ไปได้ครับผม
สองหมื่นหกพันบาทแล้วครับผมสองหมื่นหกพันบาทครับผม
สองหมื่นเท่าไหร่ครับ สองหมื่นหกครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาผสมพันธุ์สองรอบแล้วนะครับผม
สองหมื่นหกครับผม วัดดวงเลยครับ
เอาทับหลอดได้นะครับเนาะ
ครับผม
เอาสนใจกับมาเยี่ยมชมได้ครับพี่น้อง
เป็นของช็อกโกแลตหรือเป็นตัวไหนนี่แหละครับผมมันบ่ได้เอาใบมา
ตอนนี้มีจังหมองว่าแม่นี่ ตอนนี้มีจังหมองวะ
ตอนนี้บ่มีครับรับประกันที่นี้ครับผม
เอารับประกันว่ามีตำหนินะครับผมเอาโบสนะครับผมเอาบาทที่นี่
ครับผม
สนใจนะครับผมแต่ละโตอยู่นี่ไม่ว่าจะเป็นเอาแม่ลูกเนาะ
ครับผม
มีทั้งหมดจะคู่แม่ลูก
สามบอกครับ
สี่
สามคู่สี่คู่
อ่าสี่คู่ครับพี่น้องแม่ลูกสี่คู่ผมว่าหลายจะจำไม่ได้นะครับผมคู่แรกนี่ก็เด็ดเด็ดครับพี่น้องซื้อสองได้สามพี่น้องว่าซื้อไป
สี่คู่ รับประกันห้องเลยครับนี่
ญาติแม่มันบ่ทองนะครับเอาแบบหอยบีว่าเอาแบบทองไปเลยก็ได้นี่เอากับลูกสาวเห็นโตแล้วนี่ลูกก็ตรวจเรียบร้อย
ถ้าบ่ ถ้าบ่มั่นใจก็ตรวจอีกจ่ายเงินให้พร้อม
เอา เอาในทองกับตรวจเรียบร้อยมีลูกในทองเรียบร้อยซื้อสองได้สามครับพี่น้องสนใจมาชมตัวจริงกลับบ้านช่วงสงกรานต์หรือว่านะครับพี่น้องต่างจังหวัดมายามพี่ยามน้องผ่านมาทางกับมาลาไสกาฬสินธุ์แวะมาเบิ่งง่วงก่อนก็ได้ครับพี่น้องได้โอกาสผ่านมาแล้วเบิ่งคลิปนะครับผม
สีดีครับเก่งครับครับผมเชื่อง
เอานะครับผมบ้านใดก็คอกบ้านนี้
บ้านหนองอีกุ้ม
ครับ
ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ้าวเบอร์โทรย้ำอีกรอบนึงนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
แปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
เอานะครับก็ตาม
เบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งกับเบอร์ไลน์พร้อมเบอร์ไลน์ครับผมศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ใต้คลิปครับพี่น้องเพื่อหอยวีเพิ่นว่าโอ้ยเว้าเร็วจดบ่ทัน
ครับผม ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเป็นเบอร์ไว้ใต้คลิปให้พี่น้องจดตามไปเลยโทรมาสอบถามได้มาเบิ่งได้ทุกมือเนาะ
ครับผม
อ่าเลี้ยงงัวบ่มีมือหยุดครับพี่น้องนะครับ
ไม่มีหยุดไว้เลยครับ
ผู้ใดเลี้ยงงัวว่ามีมือหยุดเนี่ยมาเถียงกับผมโลดนะครับบ่มีมือหยุดเด้อพี่น้องเพราะว่างัวเฮา
ว่าได้หยุดเล่นไฮโลได้ครับสงกรานต์
<laughs> ก็ต้องอยู่ต้องกินนะครับผมโดยเฉพาะงัวที่เลี้ยงแบบไล่ทุ่งแบบนี้นะครับเป็นไปบ่ได้สิให้ยืนอยู่คอกอย่างเดียว
ครับผม บ่มีหัวอาหารให้กินนะครับเฟื่องก็บ่ได้กิน
นะครับผม อ่าเลี้ยงแบบธรรมชาติเฮากับประหยัดต้นทุนไปก็ถือเป็นวิถีบ้านเฮานะครับงัวทุกตัวอยู่นี่เบิ่งโครงสร้างเอาครับพี่น้องขั้นพี่น้องฝีมือดีนะครับซื้อห้ำให้กินมือละสองกระสอบเพราะว่าอ้วนแน่นอนพี่น้องนะครับผมอยู่ที่ว่าไหวบ่ไหว <laughs> อยากให้อ้วนคือของเพิ่นเลี้ยงเนาะนะครับก็เห็นโครงสร้างแล้วว่างัวเจ้าของสามารถเติมเนื้อหลายๆก็เบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับแต่สำหรับข้อห้อยวิมื้อนี้ก็ธรรมดางัวเลี้ยงลอยไล่ทุงครับพี่น้องนะครับผมก็ราคาก็ถือว่าตามเนื้อผ้าผมบอกได้ว่าคนไทยเองก็มองว่าราคาพอจับต้องได้เนาะห้อยวิเนาะ
ครับผม
โดยเฉพาะส่งฟรีได้พร้อมยังต่อรองได้อีก
ส่งฟรีได้ บุรีรัมย์ก็ยังฟรีหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> สายเชี่ยวกับฟรีหลายรอบแล้ว
เอานะครับผมเอาพระวันนี้ก็ฝากไว้คอกห้อยวิด้วยครับพี่น้องจากได้พี่น้องประจำนี้อย่าลืม
ครับผม ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับช่วงสงกรานต์ก็เดินทางก็
ครับผมฝากน้ำเนี่ยครับผม
ระวังจังหน่อยเนาะการขับรถเดินทางช่วงนี้ก็รถหลายนะครับผมเอานะครับมึนเมาก็จะไปขับสำหรับวันนี้ผมว่าวันที่จากลาไปทำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ